ความรู้เน้นๆเกี่ยวกับเทคนิค The Final ดูกันยาวๆสำหรับคลิปนี้ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเทคนิคนะครับที่พี่อัยใช้ในคลิปนี้พี่อัยขออธิบายคลิปนี้นิดนึงนะครับว่าจะมีเรื่องราวดีๆจาก CapitalBear มามอบให้น้องๆเหมือนเดิมนะครับส่วน ออเดอร์ที่พี่อัยนำมาให้น้องๆดูวันนี้นะพี่อัยทำคลิปนี้ยาวๆนะฮะเป็นเทคนิคของ The Final Stick ล้วนๆเลยนะครับในระหว่างที่เรารอออเดอร์นะครับพี่อัยก็จะมีเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่ CapitalBear นะครับโบรกเกอร์ที่ได้รับความไว้วางใจจากเทรดเดอร์ จำนวนมากนะครับณเวลานี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับในเรื่องของความเร็วในการฝากถอนนะครับก็ถือว่าดีที่สุดสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวพี่อัยก็จะ อธิบายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีสิ่งดีๆอะไรมานำเสนอให้กับน้องๆบ้างนะครับก็มาดูกันครับก่อนอื่นนะครับพี่อัยก็มาเชิญชวนนะครับน้องๆก่อนเลยนะครับในเรื่องของโปรแกรม CapitalBear Affiliate นะครับซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับเพียงน้อง คลิกที่ลิงก์ที่พี่อัยแปะไว้ตรงนี้นะฮะเมื่อสมัครแล้ว ก็เอาลิงก์ Affiliate ของตัวเองนะครับมาลงทะเบียนที่ ลิงก์นี้อีกทีนึงนะครับเพื่อรับคอมมิชชั่นสูงสุด 50% ถอนเงินได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารไทยนะครับหรือ Bitcoin นะครับสามารถถอนเงินได้ รอบการจ่ายเงินจะเป็นทุกๆวันที่ 10 และ 25 ของทุกเดือนนะครับซึ่งเราจะเห็นเองได้ในระบบของเรานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ออเดอร์แรกกันเลยนะครับออเดอร์นี้เป็น The Final นะครับ พี่อัยกดเข้า Order Buy ที่บริเวณแนวรับนะครับน้องๆสังเกตนะครับว่าเทคนิค The Final จะเข้าออเดอร์ที่บริเวณแนวรับหรือแนวต้านนะครับเป็น ลักษณะกราฟที่เป็น sideway นะครับพี่อัยเน้นย้ำนะครับว่าเป็นลักษณะ sideway นะครับการเข้าออเดอร์จะต้องเป็นแท่งนี้เท่านั้นนะครับจะถูกแท่งถูกที่ถูกเวลาไหมนะฮะมาดูกันนะครับออเดอร์นี้เป็นออเดอร์แรกนะฮะ สำหรับเทคนิค The Final นะครับพี่อัยก็ สอนอยู่มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในคลาสเรียนอยู่หลายร้อยคนอยู่เหมือนกันนะครับก็ สวยงามครับ กดเข้าออเดอร์ปุ๊บดีดเลยนะครับ ซึ่งก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะออเดอร์นี้ก็น่าจะ win ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแคมเปญใหม่นะครับที่ CapitalBear มอบให้นะฮะสิ่งดีๆนะครับสำหรับผู้สร้างนักเทรดหน้าใหม่จาก Link Affiliate นะครับได้สูงสุดภายในเดือน จะได้รับโบนัสพิเศษแจก iPhone 16 Plus นะครับมูลค่า 46,900 บาท ระยะเวลาในการสะสมนะครับคือ 1-31 มีนานะครับ นอกจากนี้นะครับยังจะได้รับทันทีนะครับเมื่อมีผู้ติดตาม 50 คนขึ้นไป ตรงนี้ไม่จำกัดระยะเวลานะฮะจะได้รับ iPhone 16 Plus มูลค่า 46,900 บาท นะครับถ้ามีผู้ติดตามนะครับ จากลิงก์ Affiliate ของเรานะครับ 30-49 คนจะได้รับเงินสดมูลค่า 8,000 บาทครับน้องๆครับ และรับทันทีเมื่อมีผู้ติดตาม 10-29 คนจะได้รับเงินสดมูลค่า 3,000 บาท ตรงนี้พี่อัยก็อยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆก็เข้ามาสร้างลิงก์ Affiliate นะครับกับโปรแกรม CapitalBear Affiliate นะครับกันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ของเรา สำหรับโบนัสนะครับน้องๆก็แจกกันแบบจุกๆอีกแล้วนะครับในเดือนมีนาคมนี้มีโบนัส 3 รหัสนะฮะโบนัส 100% น้องๆใส่รหัสลับ MAR 100 นะครับ ถ้าต้องการโบนัส 300% ใส่รหัสลับ MAR 300 และ โบนัสสูงสุดนะครับ 500% ใส่รหัสลับ MAR 500 สิทธิพิเศษนี้สามารถใช้ได้ทั้งสมาชิกเก่า สมาชิกใหม่รวมถึงสมาชิกนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นั่นก็คือประเทศลาวนั่นเอง หมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่า สิทธิ์ตรงนี้นะครับสามารถใช้ได้เพียง 1 ท่าน ต่อ 1 รหัสภายในเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ ใช้สิทธิ์ก็ไปใช้สิทธิ์ซะนะครับโบนัสตรงนี้จะช่วยในการเทรดของเราให้เราเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับสบายใจขึ้นนั่นเองนะครับผม และก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวดีๆอื่นๆนะครับก็มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับในระหว่างที่เรารอคอยออเดอร์นะครับน้องๆจะสังเกตนะครับว่า กราฟนะครับช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็น sideway ครับนะครับตอนนี้เวลาประมาณ ตอนที่ไปทำคลิปประมาณ 2 ทุ่ม กว่าๆนะครับก็กราฟส่วนใหญ่วิ่งเป็นลักษณะ sideway อันนี้เป็น กราฟปกตินะครับไม่ใช่ OTC นะฮะก็ ค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับในการเข้าออเดอร์ด้วยเทคนิค The Final นะครับ เทคนิค The Final Stick นะครับเป็นเทคนิคที่ใช้ในการเข้าออเดอร์ สำหรับกราฟที่มีลักษณะ การเคลื่อนที่แบบ sideway นะครับแล้วก็ จะเข้าที่บริเวณแนวรับแนวต้านนะครับหรือบริเวณแนวที่ มีแนว grid นะครับเป็นแนวรองรับนะฮะซึ่ง ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดนิดนึงนะครับน้องๆต้องสังเกตนิดนึงนะครับว่าตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับแนวต้านหรือเปล่ามีเส้น grid รองรับไหมนะฮะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะนะครับใกล้จะ ได้เข้าออเดอร์อีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับสำหรับแท่ง The Final นะครับตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านครับน้องๆครับ จะสังเกตนะครับว่า กราฟทำท่าจะกลับตัวลงนะฮะมีการลด low ลด high ของแท่งเทียนลงตามเส้นแนวโน้มที่พี่อัยตีไว้ให้น้องๆดูเส้นสีขาวนะครับสังเกตนะฮะว่า กราฟมีการลด low ลด high ลงแล้วตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านด้วยนะครับซึ่ง เราจะเข้าออเดอร์ sell ที่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแท่ง The Final นะฮะรอยกขึ้นไปสัก นิดนึงนะครับพี่อัยจะกดเข้าออเดอร์ sell ที่แท่ง The Final นะครับ หลักเกณฑ์หลักการง่ายๆนะครับสำหรับการอธิบาย เทคนิค The Final นะครับก็คือกราฟส่วนใหญ่นะครับกราฟส่วนใหญ่แท่งเทียนเนี่ย จะทิ้งไส้นะครับที่บริเวณแนวรับแนวต้านนะครับ แต่ต้องเป็นแนวรับแนวต้าน ในลักษณะ sideway นะไม่ใช่ เป็นกราฟขาขึ้นวิ่งขึ้นแข็งๆลงแข็งๆลงไปหาแนวแบบนั้นไม่ได้นะครับแบบนั้นอันตรายมากๆมีโอกาสที่จะ ทะลุนะฮะ อ่ะมาดูกันในเมื่อกดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะ win ไหมสำหรับออเดอร์นี้นะฮะซึ่งออเดอร์แรกนะครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์ไปที่100เหรียญนะครับแต่ว่าออเดอร์นี้พี่อัยกดเข้าออเดอร์ไปที่60เหรียญก็ win ไปอีกนะครับ win ไปอีก2ออเดอร์เราทำกำไรไป ประมาณ100กว่าเหรียญนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมารอดูอีกสัก1ออเดอร์นะฮะในช่วงที่เรารอออเดอร์นะ พี่อัยแจ้งน้องๆตรงนี้นิดนึงนะครับว่า CapitalBear แจกสูตรทำกำไรง่ายๆนะครับพร้อมอีบุ๊กช่วยสอนเพียงเติมเงินขั้นต่ำ ที่100 ดอลลาร์นะครับเพื่อรับสูตรทำกำไรฟรีนะครับผ่านลิงก์ที่พี่อัยลงไว้ตรงนี้นะฮะ ระบบจะส่งสูตรทำกำไรและอีบุ๊กให้ทางอีเมล ภายใน 24 ชั่วโมงครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ CapitalBear ยังใจป้ำแจกไม่หยุดครับน้องๆครับสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะครับกิจกรรม Go for Go นะครับสำหรับผู้ที่มียอดเทรดสูงสุดในเดือนนี้จะได้รับแจกทองคำจำนวน1บาทนะครับมูลค่า 46,680 บาท อันนี้แจกที่ 1 รางวัลนะครับสำหรับกิจกรรมการแจกทองคำตรงนี้นะครับ Capitalbear ใจป้ำแจก อีกแล้วนะครับ สำหรับนักเทรดหน้าใหม่หรือผู้ที่อยู่ใน แวดวงของการเทรดมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ตามนะครับ คนที่ต้องการที่จะเสริมความรู้นะครับ Capitalbear มีไลฟ์สดครับน้องๆครับ สอนกันจริงๆนะฮะเทรดกันเห็นๆสอนกันสดๆ ทุกวันจันทร์และวันศุกร์เวลาบ่าย 3ถึงบ่าย 4 โมงครึ่งนะฮะและก็คืนวันพุธในเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง ในไลฟ์สดนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมและก็แจกของรางวัลมากมาย ใครที่ไม่เคย เข้าไปดูนะครับพี่อัยแนะนำเลยนะครับว่าเข้าไปดูเลยนะครับที่เพจของ Capitalbear นะครับซึ่งจะ มีการสอนกันสดๆในช่วงเวลาที่พี่อัยแจ้งไว้นะครับ ในระหว่างที่เรารออเดอร์นะครับน้องๆครับ พี่อัยก็อยากจะเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อยากให้มาสมัครนะครับในโปรแกรม Capitalbear Affiliate กันมากๆนะครับ มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ที่จะสร้างรายได้ให้กับน้องๆนะครับ ดีกว่าเรา เทรดไปเฉยๆเทรดไปวันๆนะฮะมันยังมีอีกช่องทางหนึ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับเรานะครับ เป็นช่องทางที่ Capitalbear มอบให้นะฮะ ในระหว่างที่เรายังรอออเดอร์อยู่นะครับน้องๆก็ดูกราฟไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟังพี่อัยพูดนะฮะ อธิบายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอเข้าออเดอร์ที่ เทคนิค The Final อีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับ ตอนนี้เรามีกำไรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณ130เหรียญนะฮะก็เดี๋ยวจะใช้เศษ30เหรียญตรงนี้มา กันออกมานะครับ เพื่อที่จะ เข้าออเดอร์ในออเดอร์สุดท้ายนะครับ ตรงนี้เป็นการ save แล้วนะครับ save กำไรแล้วนะครับ การันตีกำไรแน่ๆนะฮะว่า เรามีกำไรแน่ๆนะครับ ถ้าเกิดแพ้ในออเดอร์นี้ก็หยุดหรือชนะเราก็หยุดนะครับกำไร ล้วนๆนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของการบริหารเงินของใคร ของมันซึ่ง สำคัญมากนะฮะเรื่องของการบริหารเงินนะครับ ชนะแล้วต้องหยุดนะครับ หรือแพ้ ก็ต้องหยุดตัวเองให้ได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกสักหนึ่งออเดอร์นะฮะ ตรงนี้จะ เข้าออเดอร์ได้ไหมนะฮะ ก็น่าสนใจอยู่ครับน้องๆตรงนี้นะฮะ แท่งต่อไปจะเป็นแท่ง The Final นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณ แนวต้านนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญด้วยนะฮะ รอกราฟยกขึ้นไปสักนิดนึงนะครับ เพื่อจะกดเข้าออเดอร์ sell นะฮะนี่นะครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์ sell ไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็น สังเกตนะครับมันเป็นบริเวณแนวรับเดิมนะครับ เป็นแนวรับเดิมแล้วก็มีการมายืนยันแนวให้เราที่ ไฮ ก่อนหน้านะครับก็ไม่สามารถผ่านได้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นแท่ง The Final พี่ไอก็ตัดสินใจที่จะกดเข้า Order Sell นะครับภายใต้พื้นฐานหรือเงื่อนไขที่ว่ากราฟส่วนใหญ่นะครับจะทิ้งไส้ที่บริเวณแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับจะไม่ ส่วนใหญ่นะจะไม่พรวดข้ามไปในทันทีที่มาถึงนะฮะ ก็ไม่น่ามีปัญหาน่าจะวินขาดไปอีกนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับนี่โอ้โหนะครับน้อง สองทุ่มครึ่งพอดีนะครับตอนนี้นะครับก็หลังจากเข้าออเดอร์ไป3ออเดอร์ก็ข่าวมาเลยนะครับนี่นะครับเป็นแท่งข่าวนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็จะ หยุดการเข้าออเดอร์ที่3ออเดอร์นะครับ win 3ออเดอร์รวดนะครับแล้วก็ ตรงนี้ส่งท้ายนะครับพี่อัยก็ขอบคุณ Capitalbear นะครับที่มอบสิ่งดีๆให้กับ นักเทรดทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับสิ่งดีๆที่ Capitalbear มอบให้คลิปนี้ดูกันยาวๆนะครับพี่อัยไม่ได้ ตัดเลยนะครับดูกันยาวๆไปเลยนะครับก็ลากันแต่เพียงเท่านี้ครับน้องครับวันนี้สวัสดีครับผม